ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะ อย่าลืมไปกดติดตามเพจ แปลไปอ่านไปด้วยล่ะ เปิดประตู เปิดประตูเดี๋ยวนี้ พ่อของฉันอาการแปลกๆหลังจากที่กินอาหารร้านแก อธิบายมาเดี๋ยวนี้ ไอ้สารเลว เอ้ย นี่มันอะไรกันวะ นี่มันกลิ่นเหม็นเน่าอะไรเนี่ย แกล ชุบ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 งำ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 กลบกลบ เกิดอะไรขึ้น อ้า มีคนตาย มีคนโดนฆ่า ไอ้ขยะเอ้ย มึงไม่พอใจกูงั้นเหรอ ไม่พอใจงั้นเหรอ ฮึ เป็นแค่ขยะ เป็นแค่ขยะไร้ค่าอย่าคิดมาหือ หยุดนะ ปล่อยเขาได้แล้ว พี่สะใภ้ อย่าเข้าไปยุ่งเลยนะ พี่ใหญ่กำลังโมโห เขาปล่อยเขาจัดการมันก่อนเถอะนะ หลบไปซะ เอ๊ะ ปล่อยฉันไปเถอะนะ นี่พวกแกหยุดทะเลาะกันได้แล้ว ไม่ใช่เรื่องของลุง ขับรถไป ขับรถไปเถอะ อย่าหาเรื่องใส่ตัว เหมือนลุงเขาจะขับโดนชนโดนซอมบี้นะ เวนเอ้ย เกิดอะไรขึ้น ลุง ลุงขับรถบ้าอะไรวะ อยากโดนตี อยากโดนดีจริงๆหรือไง ไม่เป็นอะไร ไม่มีใครอยู่ เกิดบ้าอะไรขึ้นกันวะเนี่ย โอ้โห พระเอกนี่หน้ายับเลยอะ มือหนักเหมือนกันนี่นา ฮ่าฮ่าฮ่า กระต่ายโจมตีเสือ ทีเผลออย่างนั้นเหรอ อย่างนั้นสิเหรอ น่าเสียดายที่มาท้าทายเสืออย่างกู อื้อ โชคดีนะ ไอ้สารเลว หยุด ฉันแค่สั่งสอน อ๋อ ขอโทษนะ ทอนเสียงผิด ฉันแค่สั่งสอนมันเท่านั้นเอง ว่าความแข็งแรงมันแตกต่างกัน อะ นั่นมัน นั่นมันอะไรกัน ก็จบตอนที่สองไปแล้วนะ โอเค งั้นเรามาดูกันต่อตอนที่สามเลย ตัวอะไรวะ ฮึฮึฮึ เขาเขียนภาพซอมบี้ได้น่ากลัวมากเลย ทุกคนว่าไหม อ้าว เกิดอะไรขึ้น โอ้ พระเจ้าช่วย ทำยังไงดี ซอมบี้ มันคือซอมบี้ เวนเอ้ย โห ทับร่างเนียเลย เกิดอะไรขึ้นกันแน่ วันนี้ บอสข้างหน้า ปัง โอ้โห ทุกคนกระจกแตกเลย ให้ตายเถอะ นี่มันซอมบี้จริงๆด้วย โห ซอมบี้อันนี้น่ากลัวจริงๆเนี่ย อย่างกับผีปอบเลยอะ เวรแล้ว สมหน้า เฮ้ย ใคร ตอนแรกก็นึกว่าจะตายไปแล้วน่ะ ตั้งสมาธิขับรถ ขับต่อไปซะ นางเอกของเราน่าจะแบบเรียนวิชาอะไรสักอย่าง เกิดบ้าอะไรขึ้นกันวะเนี่ย เอ้ย มีแต่ซอมบี้เต็มไปหมดเลย ฉันอยากกลับบ้าน ฮึฮึฮึฉันกลัวเหลือเกิน ไม่ต้องกลัว เราจะรอดไปด้วยกันจากที่นี่ ตอนนี้พ่อแม่และเสี่ยวชิง จะเป็นยังไงกันบ้างนะ ถ้าเกิดมีเสียงอะไรเข้ามาก็ขอโทษนะ ถึงแล้ว สถานีขนส่ง ทำไมหมอถึงได้หน้า ทำไมหมอถึงได้ หน้าจังเลยนะ เงียบมากด้วย ทำไมถึงไม่มีใครอยู่เลยล่ะ ดูนั่น มีคนอยู่ตรงนั้น แม่ นั่นแม่ของฉัน แม่ผมกลับมาแล้วครับ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน แม่ไม่เป็นไร แม่ไม่เป็นอะไรใช่ไหม เมื่อกี้นี้พวกเราไปเจอ โอ้โห น่ากลัวมากเลยอะ เฮ้ย ตอนแรกก็นึกว่าคนนะ แต่ที่แท้ก็ซอมบี้ ก็จบกันไปตอนที่สามแล้วนะ ตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่สี่นะ เอ๊ะ อ้า ซอมบี้ วิ่งเร็ว ไปเร็ว ผ่ากลางเลย เออ นั่นมัน รถของบ้านฉัน พ่อแม่เสี่ยวฉิง เดินทางปลอดภัยระวังตัวด้วยนะ ตอนนี้พ่ออยู่กับลุงสามที่โรงพยาบาล เขาไม่สบาย ลูกหาทางกลับบ้านเองนะ ถ้าเห็นข้อความตอบกลับด้วย ตอนนี้พ่อมากับแกแล้ว แกถึงไหนแล้วลูกชาย ลูกหนีไป พระเอกก็ร้องไห้ใหญ่เลยนะ พ่อ พี่ชาย เฮ้ย น้องน้องน้องเสี่ยวฉิงยังรอดอะเฮ้ยทุกคน น้องพี่ พี่แม่ พี่แม่บอก พี่แม่บอกให้หนูซ่อนตัวเอาไว้ พ่อกับแม่ออกไปและไม่กลับมาอีกเลย ฮือฮือพี่ชาย พี่ขอโทษ พี่มาช้า หนูรอพี่กลับมาอยู่ตลอด พี่ พี่ชายหนูกลัว น่ากลัวจริงแหละ ถ้าเกิดเป็นคุณคุณจะกลัวไหมล่ะ นางเอกนี่เก่งจริงนะทุกคน เก่งจริงเก่งจังเลย โคตรเก่งอะ ทั้งสองคนไปกันเถอะ วิ่งเร็ว รีบเปิดประตูซะ เร็วเข้า ใครดันเข้าไปวะน่ะ ฉันรู้สึกแปลกๆตั้งแต่ตอนเช้าแล้ว ข่าวบอกว่ามีคนป่วยและมีอาการเป็นบ้า ต้องหาคนที่วิ่งเร็ว วิ่งล่อพวกซอมบี้ไปยังร้านอีกฝั่ง โอ้โห จะให้คนเสียสละเหรอ ใคร ใครจะไปล่ะ ไป ไปก็ตาย ไปก็เท่ากับตาย ใครจะยอมไปตายล่ะ ถ้าไม่มีใครไป ทุกคนที่นี่ก็จะต้องตายกันหมดนะ นั่น นั่นล่ะ ถ้า ถ้าไม่มีใครอาสา งั้นฉันจะเป็นคนตัดสินใจเอง อุ๊ย เลือกน้องสาวของพระเอกด้วยใจโหดร้ายอะไรขนาดนี้ ฉันเลือกเด็กคนนี้ ก็จบตอนที่สี่ไปแล้วนะ ตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่ห้านะ นายทำอะไร นายทำอะไรน่ะ นี่นายจะบ้างั้นเหรอ นี่ถือเป็นเหยื่อที่ดี แถมยังใช้งานง่ายอีกด้วย เปิดประตูและโยนเธอออกไปซะ อื้อหือ โคตรใจร้ายใจมารเลย ปล่อยฉัน ปล่อยฉันไป ฉันจะไปหาพี่ชาย หลี หลี่เถียน สิ ปล่อยน้องสาวของฉันไปซะ ทำไมฉันต้องฟังคำพูดของแกด้วย ไอ้ขยะ ไอ้ขยะ ฮ่าฮ่าฮ่า แกก็ตายไปพร้อมกับน้องสาวแกซะเลยสิวะ โอ้โห โคตรใจร้ายใจมารเลย คือ อืม นางเอกก็มาช่วยนะ เธอปกป้องมันอีกแล้ว งั้น งั้นเหรอ ทำแบบนี้ฉันไม่ชอบใจนะ หุบปากแล้ววางเด็กลงซะ ดูเหมือนว่าเธออยากจะเล่นกับฉันสินะ ฉันจะเล่นกับเธอเอง เอาล่ะ รีบโยนเธอออกไปได้แล้ว ไม่ ก็มีคนหลายคนที่ไม่เห็นด้วยเลยนะ พี่ชาย โอ๊ยเจ็บ เนี่ยน้องสาว จากการสแกนเธอเป็นมะเร็งในสมองระยะสุดท้าย ลูกชาย เรากำลังมาซื้อปลาที่ตลาด แม่เขาจะทำของโปรดให้ลูกชายกิน เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อจะไปรับแกที่สถานีนะ พี่ชาย เสี่ยวฉิง คิดถึงพี่นะ ขอแนะนำให้เธอรีบแจ้งครอบครัว ทำไม ทำไมจะต้องเป็นฉันด้วย แก แกไม่พอใจฉัน งั้นเหรอ ไอ้ขยะ ทำไมฉันถึงต้องปกป้องอะไรไว้ไม่ได้เลย และสุดท้ายแม้แต่เสี่ยวฉิงน้องสาวของฉันเอง เอาล่ะ ฉันจะโยนเธอออกไปเดี๋ยวนี้ พี่ชาย หยุดนะ ไอ้สารเลว ฉันไม่มีทางยอมเด็ดขาด ฉันจะปกป้องเสี่ยวฉิง ฉันเหลือแค่เธอเท่านั้น ปล่อยน้องสาวของฉันไปซะ ฉันจะออกไปเอง ฉันต้องปกป้องเธอให้ถึงที่สุด พี่ชาย เสี่ยวฉิง เธอสัญญากับพ่อแม่แล้วว่าจะรอพวกเขากลับมาใช่ไหม ใช่ แต่พวกเขาก็ไม่กลับมา พี่ชายจะออกไปตามหาพ่อแม่เฉียวฉิงรอพี่ได้ไหม ไม่เอานะ พี่ชายไปเลย ฉันขอฝากเธอหน่อย เธอเป็นเด็กดีมากๆ แค่ แค่กอดเธอไว้แน่นๆ เธอจะไม่สร้างปัญหาอะไรให้แน่นอน ไม่พี่ชายอย่าไปเลย นายไม่จำเป็นต้องไปหรอกนะ เราหาทางอื่น หลิงหลี่ หลิงหลี่ ขอบคุณเธอมากเลยนะ เสี่ยวเฉิง จากนี้ต้องเชื่อฟังพี่สาวฉิงหลี่นะ รู้ไหม ไม่นะพี่ พี่ชาย หนูก็จะไปกับพี่ด้วย หูชิง หูเชิง พี่ชาย รีบไปได้แล้วไอ้ขยะ พระเอกเราก็ได้ออกไปนะ วูเชิง รับนี่ไป พระเอกมันจะสู้เป็นไหมเนี่ย วูเชิง นายจะต้องกลับมานะ ก็จบกัน ก็จบตอนที่ห้าไปแล้วนะ แล้วตอนนี้ก็จะเริ่มตอนที่หกนะ แสง แสงแดดที่คุ้นเคย แต่ครั้งนี้มันมาช้ากว่าครั้งไหนๆ ไม่มีทั้งความสุขและความเศร้าใดๆ ส่อง ส่องสางในเมืองที่ถูกทำลายแห่งนี้ และทุกสิ่งที่รักไม่วันมีจะหวนกลับมาอีกแล้ว ฉันเพิ่งจะเคยรู้สึกถึงความแข็ง ความแค้นมากที่สุดเป็นครั้งแรกในชีวิต เคืองแค้นสิ่งมีชีวิตที่น่าเกลียดเหล่านี้ ฉันเกลียดพวกมัน ฉัน ฉันโลกและครอบครัวของฉัน นี่เป็นโอกาสสุดท้ายที่จะได้บอกลาแล้ว เฮ้ย อันนี้มันเป็นพ่อพระเอกนะ พ่อ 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 แต่ฉันรู้ ครอบครัวของฉันผิดอะไร ตอนนี้พ่อกับแม่จำฉันไม่ได้อีกแล้ว พวกเขาตายไปนานแล้วจนตอนนี้ผิวหนังเริ่มเน่าเปื่อย แม่ ฉันตราบใด เพราะตราบใดที่พวกเรามียังมีชีวิตอยู่ พวกเราไม่ควรจะทำแบบนี้กับฉัน แล้วพระเอกก็กอดพ่อกับแม่ไปนะ ผมรักพ่อกับแม่นะครับ ผมกลับมาหาแล้วนะ ถึงเวลาที่จะต้องบอกลาแล้วสินะ หวังว่าน้องสาวจะปลอดภัยนะ ลาก่อน อูเชียน วันนี้คงเป็นวันสุดท้าย ที่จะต้องเร่งรีบในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ แกวก แกวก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 แอะงำแอะเออแอะเฮ้ยเหมือนพระเอกมันยังจะมีความเป็นคนอยู่นะทุกคน ฉันยังไม่ตายอย่างนั้นเหรอ ก็จบตอนที่หกไปแล้วนะ เราก็จะมาเริ่มตอนที่เจ็ดกันเลยนะ ดวงตาของฉัน นั่นมันพระอาทิตย์งั้นเหรอ คนพวกนี้ ซอมบี้ ในตอนนั้น ในตอนนั้นฉันโดนซอมบี้กิน ฉันควรจะตาย ไปแล้วนี่นา แต่ทำไมถึง เพราะพระเอกเป็นโรคมะเร็งหรือเปล่า ผิดมาก ฉันยังมีชีวิตอยู่ ฉันยังทำทุก ฉันยังจำทุกการกัดของพวกเขาได้ทั้งหมด ฉันยังจำทุกการกัดของพวกเขาได้ทั้งหมด และนอกจากนั้น ชูเวอชูอูเฉียง ชินเจียง ชินเฉียง จากเซียว และเสี่ยวฉิง และเสี่ยวฉิง ฉันต้องรีบไปหาพวกเขา ร้าน ร้านสะดวกซื้อถูกทำลายแล้ว ชินเฉิง ซินเฉิง เซียวหยี ไม่นะ ไม่นะ ไม่จริงใช่ไหม งำ ขออย่าให้เป็นพวกเขาเลย เข็มขัดกีฬานั่น มันคือเข็มขัดที่ขาชิงเฉิง ไอ เวนเอ้ย แก กินเธองั้นเหรอ แกกินเธอ ทำไม ทำไมแกต้องทำร้ายเธอ อะ ไอสารเลว เสี่ยวชิง เธอมีอายุแค่สี่ขวบ เออปังจ้าบและเสี่ยวชิงเอาเธอขึ้นมา วิชเอะเอะเอะโอ้ย ขอโทษทุกคนด้วยนะ เดี๋ยวเรากลับไปนะ แอกแอก เกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้ฉันฆ่าซอมบี้ไปงั้นเหรอ แก ลูกน้องของเลทีอ้าซอมบี้โหซอมบี้เข้ามาแล้วนะ มากันเต็มเลย เวนเอ้ย มากันเต็มเลยเวนเอ้ย คนหัวโล้นพูดนะ เออชิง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 เออสะสัตว์ประหลาด แก แก แกคือ สัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาด มันเรียกฉันแบบนี้ ฉัน ก็จบกันไปแล้วนะ ตอนที่เจ็ด อันนี้ก็จะเป็นตอนที่แปดแล้วนะ มันก็จะเป็นตอน ตอนที่อัปเดตล่าสุดแล้วนะ งั้นไปดูกันเลย แต่ถ้าเกิด อี พี ที่หนึ่งมันยาวเกินไป เพราะว่ามันเป็น อี พี แรกอะนะ ฉันเป็นคนที่กำลังจะตาย ฉันไม่เคย ฉันไม่คิดเลยว่าตัวเองจะอยู่รอดใน ในยุคสุดท้าย ฉันไม่คาดหวังเลย แต่ฉันก็พูดไม่ได้ว่าตัวเองยังมีชีวิตอยู่ แต่ฉันคือ อะไร ศพเดินได้ ไอ้ซอมบี้สารเลว พวก พวกมันเสียงดังน่ารำคาญชะมัด ซะจริงนะ ตายแล้วมั้ง เอา เอาตัวมันไปรวมกับตัวอื่นๆ ตอนนี้ ตอนที่ยังมีชีวิตคงจะเป็นคนน่ารำคาญงั้นสินะ เอาล่ะ ตัวสุดท้ายแล้วงั้นสินะ ภารกิจ ภารกิจเสร็จสมบูรณ์ เอาล่ะ ไปกันเถอะ หิวมาก หอมอะไรขนาดนี้ พ่อแม่ทำอะไรกิน ทำไมหอมจัง เนื้อ หิวมาก ฉันหิว วูเฉิง ว้า ซอมบี้ พี่ พี่ชาย ไม่ น้องสาว มะ มันยังไม่ตาย อะ อะ ไปเร็ว ที่นี่ที่ไหนกัน นี่มัน ต้นหอมงั้นเหรอ เออ หรือ หืม โอ้โห ห้อยหัวกันเต็มเลยนะ ซอมบี้ถูกแขวนอยู่บนเพดาน เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ก็จบกันตอนที่แปดแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็น อี พี ล่าสุดนะ ถ้าเกิดเรา ถ้าเกิดมันออก อี พี ที่เก้ามาเดี๋ยวเราจะแปลให้นะ โอเค นั้นก็ลาไปก่อนแค่นี้แหละ บ๊ายบาย เออ ลืมไป อย่าลืมไปกด ไปกดติดตามเพจ เพจแปลไปอ่านไปด้วยนะ งั้นจบไปแค่นี้แหละ บ๊ายบาย